สวัสดีครับ วันนี้ GoPro9 Black นะครับ update Firmware เวอร์ชัน1.5 แล้วนะครับ เพิ่ง update เมื่อวันที่ 17 ธันวานะครับ สิ่งที่ปรับปรุงขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะครับ ก็คือสนับสนุนให้ใช้ Remote ได้ แล้วก็ต่อ MicAdapter 3.5 มิลได้แล้วนะครับ แล้วปรับปรุงเรื่อง Hyper Smooth Performance ในการใช้อุณหภูมิเย็นนะครับ แล้วปรับปรุงเรื่อง Wireless ในการเชื่อมต่อแอป GoPro นะครับ ปรับปรุงเรื่อง GPS ปรับปรุงเรื่องความสามารถในการ live stream ด้วย Max Lens Mod นะครับ ตอนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องต่อไมค์นอกไม่ได้นะครับ สามารถใช้ไมค์ได้แล้วนะครับ เป็นการ update ล่าสุดเลย แล้วก็มีเรื่องการ update อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือ GoPro Player นะครับ ใครที่ใช้ Windows นะครับ สามารถ reframe กล้อง GoPro Max บน Windows ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขา update เวอร์ชันเป็นเวอร์ชัน1.1.2 นะครับ แก้ไขบั๊กต่างๆนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ ผมเคยลองเล่นเวอร์ชัน1.0 นะครับ ตัวเนี้ยปัญหาเยอะมากนะครับ บางคลิปของ GoPro Max ที่เราถ่ายมา 360 องศา บางทีก็ reframe ได้ บางทีก็ reframe ไม่ได้นะครับ เหมือนกับตัวแอปมันไม่สามารถทำกันสั่นได้นะครับ แล้วก็ล็อก Horizon Leveling ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน1.12 เนี่ยสามารถทำกันสั่นไฟล์ 360 องศาได้ทุกไฟล์หรือยังนะครับ ปัญหาเรื่อง GoPro Max เนี่ยครับที่ผมถ่ายมาประจำเลยเนี่ย ถ้าเราถ่าย 360 องศา บางคลิปมันก็จะกันสั่น บางคลิปมันก็ไม่กันสั่น ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ตัวแอป หรือเป็นที่ตัวไฟล์นะครับ เวลาเราไปใช้งานไฟล์ 360 องศา มันต้องมานั่ง reframe อะไรมันก็จะยากหน่อยนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ GoPro Max ถ่าย 360 องศา ส่วนใหญ่จะเป็นโหมด Hero อย่างเดียวนะครับ ก็ข้อมูลคร่าวๆวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ